เอาละวันนี้ คุยให้ฟังในลักษณะที่บอกว่า สิ่งไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันดีอยู่แล้วในตัว แต่ถ้าเราไม่เอาไปใช้ มันก็ไม่มีคุณค่า เห็นไหมเรามีของใช้ ของดีๆอยู่เยอะแต่เราไม่ได้เอาไปใช้ ตั้งไว้เฉยๆก็ไม่เกิดประโยชน์ พระองค์ท่านตรัสว่า ดอกไม้งามมีสีสวยแต่ไม่มีกลิ่นหอมแม้ฉันใด วาจาสุภาษิตก็ฉันนั้นย่อมไม่มีผลแก่ผู้ไม่ทำอยู่ ส่วนดอกไม้งามสีสวยพร้อมด้วยกลิ่นหอมแม้ฉันใด วาจาสุภาษิตก็ฉันนั้นย่อมมีผลแก่ผู้ทำดีอยู่ ภาษิตบทนี้หมายความว่ายังไง หมายถึงว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าน่ะ มีอยู่แล้วดีด้วย ดีด้วย นะ แต่ยังไม่มีกลิ่นหอม หมายความยังไงดีคำสอนของพระพุทธเจ้าน่ะดีวาจาสุภาษิตแปลว่าคำสอนที่ดี คำพูดที่ดีก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าดี ญาติโยมฟังทุกวันคนปฏิบัติทุกวันคนอ่านหนังสือธรรมะทุกวัน ใช่ไหมฟังธรรมะทุกวันอ่านหนังสือทุกวัน แต่ว่า ฟังเฉยๆอ่านเฉยๆ แต่ไม่ได้เอาไปประพฤติปฏิบัติ ไม่ล่ะไม่ได้เอาไปใช้เลย นะท่องจำอย่างเดียวเลย เนี่ยทีนี้ มันก็เหมือนกับดอกไม้นั่นแหละเห็นไหมดอกไม้มีสีสวยทรงสวยแต่ว่าไม่มีกลิ่นหอม ก็เหมือนกับ ธรรมะของพระเจ้าเนี่ยเรารู้อยู่เรารู้เราเรียนเราฟังแต่เราไม่ได้เอาไปปฏิบัติใช่ไหม เราไม่ได้เอาไปปฏิบัติมันก็ไม่หอม มันดอกไม้ไม่มีกลิ่นหอมแต่ดอกสวย เหมือนกับเราเนี่ยเหมือนกันก็ไม่เกิดประโยชน์ ไม่เกิดประโยชน์ เพราะนั้นเราจะเห็นว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าที่เราเอาไปปฏิบัติกันปัจจุบันเนี่ยเห็นไหมเราก็เลือกเอา เลือกว่าส่วนไหนที่เราปฏิบัติได้ เราทำได้ญาติโยมหลายคนก็ได้รับผลตรงนั้นแล้วใช่ไหมล่ะ คำสอนของพระพุทธเจ้ามีหลากหลาย มีหลากหลายคำว่ามีหลากหลายหมายถึงว่าเลือกใช้ให้ถูกกับ การเวลาช่วงจังหวะโอกาส สถานการณ์เลือกใช้ให้ถูกกับคนเลือกใช้ให้ถูกกับงานที่เราจะทำเห็นไหม ถ้าเรารู้จักเลือกเอาไปใช้ให้ถูกกับงานถูกกับคนถูกกับช่วงจังหวะเหมาะเวลามันก็เป็นประโยชน์เลยเห็นไหมเป็นคุณกับเราอย่างมาก หลายคนก็ได้เอาไปใช้อย่างที่บอกอันแหละว่า เอาไปใช้ทำให้ชีวิตเรานั้นมันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีหลัก มีเกณฑ์มีความมั่นใจมากขึ้นเพราะเราได้นำคำสอนของพระเจ้าไปใช้ยังไง เอาเก็บไป ประพฤติปฏิบัติทางกาย ก็ใช้เหมาะกับ ใช้กับใครใช้กับคนไหนใช้กับเวลาไหนเห็นไหมเราก็รู้ เอาไปใช้ในคำพูด จะพูดอะไรก็นึกถึงอ๋อคำสอนของพระเจ้าท่านบอกว่าสิ่งนี้พูดได้สิ่งนี้พูดไม่ได้ เห็นไหมเอาไปเก็บไว้ในใจ เก็บไว้ในใจก็เก็บไว้ในอุดมคติ อุดมการณ์ในการดำเนินชีวิตว่าเราเป็นคนพุทธเรามีอุดมคติประจำใจของเราคือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วใช่ไหมถ้าทำแล้ว เก็บเป็นบุญสะสมไว้ ตายไปชาติหน้าเราจะได้ไปเกิดในสวรรค์ ถ้าเราทำบาปมากตายไปชาติหน้าเราไปเกิดในนรกนั่นคือเขาเรียกว่าอุดมคติ อุดมคติอุดมการณ์ที่เราเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้แล้วเพราะนั้น คำสอนของพระพุทธเจ้า สิ่งที่ดีอยู่แล้วแล้วเราก็นำไปใช้ปฏิบัติในวิถีชีวิตประจำวันก็แสดงว่า เราได้ทั้งดอกไม้ สีสวยทรงงาม แล้วก็กลิ่นหอมด้วยเห็นไหมล่ะ นี่แหละเพราะนั้นก็ให้เข้าใจตามนี้ว่า คำสอนอะไรก็แล้วแต่หรือว่า สิ่งของไหนก็แล้วแต่ถึงจะสวยงามแค่ไหน ถ้าไม่เอามาใช้ประโยชน์มันก็ไม่เกิดประโยชน์ เห็นไหมล่ะ ถ้าใช้ในทางที่ผิดมันก็ผิดเหมือนเรามีมีดดาบ เรามีมีดคมกริบเลย ถ้าเราเอามาใช้งาน ห้องครัว เอามาสับ ผักหั่นผักมีประโยชน์มากไหมมีประโยชน์มากใช่ไหม เรามีค้อนเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ ตอกตะปูใช่ไหมซ่อมแซมสิ่งของ ถ้าเราไม่ใช้ตั้งไว้มีดก็ขึ้นสนิม ค้อนก็ขึ้นสนิม แต่ถ้าคนเอาไปใช้ผิดอีกเอาไปใช้ผิดเอามีดไปแทงกัน ผิด เอาค้อนไปตีหัวเพื่อน ผิดเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่อยู่ที่เรา มันมีของดีอยู่แล้ว เราไม่ได้ใช้ซื้อรถมา รถหรูรถสวยเอามาโชว์อย่างเดียวไม่ได้ใช้ ใช่ไหม โทรศัพท์ ซื้อมาก็เอาสวยๆไว้ก่อน ใส่เคสสวย แต่มันก็ได้ใช้ถือโชว์อย่างเดียว เกิดประโยชน์ไหมไม่เกิดประโยชน์นะต้องจ่ายค่ารายเดือนเฉยๆรับไม่เป็นอีกต่างหาก ใช้ไม่เป็นอีกต่างหากจริงๆโทรศัพท์มือถือนั่นน่ะ มันมีเขาเรียกอะไรล่ะ มันมี เมนูหรือเปล่าไม่รู้เขาเรียกนะ มันมีในโทรศัพท์มือถือมันจะมีสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้เราใช้ประโยชน์จาก โปรแกรมในมือถือเนี่ยเยอะแยะเลย โปรแกรมหลายเรื่องมันอยู่ตรงนั้นแหละ บางทีเราซื้อมาแล้วก็ได้เพียงแค่โทรเข้าโทรออก ใช่ไหมโทรเข้าโทรออกเสียดายเห็นไหม มันมีเยอะแยะไปหมดในมือถือนั่นน่ะในเครื่องสับมือถือสมัยใหม่น่ะสมาร์ทโฟนนั่นน่ะเห็นไหมมันอัจฉริยะมันใช้ได้ทุกเรื่องเลย สารพัดเรื่อง แต่เราเอาซื้อไปตั้งกี่พันอยู่ใช้เพียงแค่โทรเข้าโทรออกอย่างเดียวเนี่ยแถมยังต้องจ่ายค่ารายเดือนอีก คุ้มไหมไม่คุ้มเห็นไหมเพราะนั้นต้องรู้จักใช้เหมือนคำสอนของพระพุทธเจ้าที่บอกอะไรนะวาจาสุภาษิตถ้าเราฟังอย่างเดียวแล้วไม่เอาไปปฏิบัติมันก็ไม่เกิดประโยชน์เหมือนดอกไม้สีสวยทรงสวย แต่ไม่มีกลิ่นหอม แต่ถ้าเรานำคำสอนของพระเจ้าไปใช้จริงแล้วญาติโยมก็ใช้อยู่แล้วนำไปประพฤติปฏิบัติได้อยู่แล้วเพราะนั้นก็คือเราก็ได้ทั้ง ดอกไม้สีสวยทรงสวยแล้วก็กลิ่นหอมด้วยคือเราได้คำสอนของพระพุทธเจ้านำไปใช้เป็นวิถีชีวิตประจำวันเป็นอุดมคติของเราอยู่แล้วนั่นแหละเราจึงได้สิ่งที่ ดีเหมือนดอกไม้สีสวยทรงสวยแล้วก็กลิ่นหอมคือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เรานำไปปฏิบัติด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ก็เกิดประโยชน์แก่เราและแก่บุคคลอื่นด้วยก็ฝากไว้เป็นข้อคิดในวันนี้ก็เจริญพร